รถเป็นไรล่ะ ฮะ เป็นอะไรรถ เอ้ยยะ นี่ โอ้ย ยังงานกันเหรอ ระบบไฟฟ้ากันเหรอนี่
อืม
ฮะ
มันไม่หยุด
โอ้
มันหยุดไม่นั่น มันหยุดกันมันตาย
มันอันตราย ถึงมัน
ไปกับปูแต่ว่าไม่ไป ไปตัดเอาเลยอะ
<laughs> แล้วถึง เดี๋ยวนะ แล้วไฟฟ้ามันมาจากไหนอะ
มันเจอจากนี่อะ มันเจอจากหัวไฟเอิน
ไหนอะ โอ้
เอ้ย เอ้ย
ครับ
เอาที่มานี่ก่อน
<laughs> นี่มาพันที่ลมนี่ ตรงนั้นมันร้อน มันร้อนมาตั้งที่ลมนี่ เอาตั้งให้นอน ตั้งให้นอนวะนะ ได้ไหม
นอนไม่ได้
นอนไม่ได้เหรอ <laughs> ใส่นอนไม่ได้ ไอ้นอนให้ตองเนี่ย มันกินลูกไก่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ มันนอนให้ตองนี่ มา โอ้ย เหลียบไหลเอกมาถึง แม่เลย ไอ้ <laughs> อันอีทำอะไรไหมนะ
ประกอบได้เว้ย
อ๋อ ประกอบได้เว้ย
จริง
อ๋อ ตื้อที่ถึงทำปืนกันตัด อย่าเจียดเอามือล้วงกัน <laughs> เออ ถึงทำปืนกันเนี่ย โอ้ย จ้ะ รอบนี้มา นี่ระบบไอ้นู่สตาร์ทไขว่คว้าใช่ไหม
อืม
นี่กดตัวไหน กดตัวไหน กดตัวบนนี่ใช่ไหม
ตัวบนนั่นเลย
มันติดเลย
ติดไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> เออ กด เออ กดเลยให้ทีเดียวนะ เออ จอไม่เสร็จก่อน ไม่ เอ้ย จัด มาต้านจังมารอบนี้ อี ระบบไขว่คว้าเลย
ไม่ได้นะ
เออ เอาเลย สตาร์ทเลย ดังมันเพื่อเครื่องมัน
ไม่ใช่แกก่อน ไม่ใช่แกกี่
อ๋อ อ๋อ เออ เอา ก็ไขว่มาแต่ไหนดี
ตามเมียวันนี้
เอา เออ ซ้อมก่อน เสีย โอ้ พันไส้ไขว่ก่อน โอ้ อันมันต่อตรงนั้นนะ ต่อยบอยู่ใต้บ่อนะ
เออ
อันนะ นี่ถ้าเพื่อนลักต่อได้ตรงถึง ลักรถไปสักทีทำเพื่อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย อันนี้ชอบใส่มาเลยเดียว
เออ ไม่ วัดพุทธจริงๆ
เสีย แล้วมาทุกที่ ลุงเห็นเปลี่ยนรถมาทุกที่ ครับ ไม่ซ้ำกันเลยนี่ เบอร์นี้คันนี้คัน
ไม่ ไม่ รอไปแต่ว่านี่
อ๋อ คันนี้ไม่เคยเห็นที อันซ่อมเสร็จแล้วไหม
ก็ใช่อะ
สตาร์ท
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่เอา
สตาร์ทเลยดิ
ไม่ก็ลูกเอาแต่เจ้า ตัวนี้ตะเกียงมากันเจ้า
ไม่ อันนี้ว่าซ่อมใส่ไว้เสร็จแล้วไหมเดี๋ยว ในสตาร์ทอะไรที่ดังมันผือโตมัน
ดังไม่นาน
นะ ดังมันผือว่าเครื่องโทรอะไรมันดังเผือ
โตไว้เกี่ยวกับมันเยอะได้
อันนะ
โตก็ไว้กับนี่มัน
อ๋อ อันนะ เออ เอาคอยทำก็คอยทำ
มาคือตอนไว้ว่าทำ
อันนี้จ่ายเสียบกัน
จูเก่งเว้ย
จ่ายเสียบกันถึงกาอันนี้จ่ายกดคอย
มากูจ่ายเยอะ
เตือนนี้ก็ตัวบนอีกทีนึง
อันนี้
มาตั้นจัดเลยลัด
เก่งเว้ย
ลัดลวดจัด
มึงบอกว่าตายโอ้
จับ จับจึก จัดไม่เลือนไม่ไหวเลย ลัดเน้นยังนะ กำกับมาเลยวันนั้น
นั่นก็นู่นกูจ่ายเก่งเว้ย
อ๋อ เอา ไอ้ที่คนตกว่าเรือนปันปือมั้ง อลังค่าเบืองไล่ลุดมั้งไหม ฮะ ห้าเลยล่ะ ลวงอะไร ใส่โก ใส่เนี่ย เอามาแต่ไหนหลายเนี่ย
เนอะ
เอามาแต่ไหน
ที่บ้านเนี่ย
อ๋อถึง
ไว้ใช้
อ๋อไหวไทย อ๋อตกใจเม็ดแดงๆตึง ยกขึ้นลวง นั่นนะไม่ว่าที่บ้านบันปือมั่งที่ว่าลมแรงพ้นตกเหล็กว่าซื้อนี่ บันปือมั่ง บันปือมั่งเบืองไล่ลุดมั่งไหม
ทุ่งว่านี่ว่าชื่อแม่ดำ
ครับ
ป้าก็เออขึ้น
ฮะ
ป้านู่น เกก็กินน้ำเบาขึ้นมาเก น้ำเบาขึ้น
ครับ
เรื่องอะไรกันเลย ป้าขึ้น
กว่าป้า
เมื่อมาขึ้นกี่ว่าจะบ้านขึ้น
ไม่เลยเที่ยมันป้าที่ไหนป้าลงตรงไหน
วี
ป้าบ้านเขาเหรอ
ไม่เอา
ป้าลงบนบ้านเลยบนหลังคาเลย
ไม่ เมียเจ็บไหม
ฮะ
เอาเมียเจ็บ
มีด
มีไอ้มีกับ มีไอ้
ไม่ดุดจังเป็นจัด
กับนะ
เป็นดุดจัง
จริง
ล่างหัวเต็บมั้ง อ๋อนะมันผ้าไม่ใช่ผ้าลังกาที่ อ๋อมันผ้าข้างๆบ้าน
เลย
ฮะ
ว่าต้องเอาจากบ้านกัน
ตอนเราจากบ้านกันกี่ที่อะตกลง
ไล่เลย
ไล่ที่เหรอ
ไล่เกี่ยวอะไร
ถึงทุกใครมั่งไม่คนไล่เจ็บมั่งไหมไม่ปืนนะ
ไม่ดื้อ
ไม่ปืนนะเสียงดังมา
ไม่อย่างมันไม่นานมึงป้า บอกว่าเรากลับบ้านจักทีนึง เรากลับบ้าน
อ๋อนะถึงเบืองไล่ลังคาไล่แตกมั่งไหม
ไม่
ไม่นะ ไม่ปืน
นี่ว่าก็จะมียาไว้ยา
อ๋อ
นี่คน
คงใจลาวถ้าว่าเบืองลุดตักเป็นสองเป็นเดี๋ยวลงเสือให้ก็ได้
แกเบื่อกูใหญ่ป้าว่าตาเบื่อเนี่ย
ใช่
กูไม่กูว่าเราว่าเนี่ยไปเลยจูเราไม่ได้ทำ
ฮะ
นั่นจะดูมาเลย เตะป้อม
งาน
บ้านจอง
งานเหรอ
ไม่ ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วย อ๋อ หว่างนี้รับจ้างปลูกกล้วยแล้วหว่างนี้ อ๋อ
จ้าง 7,500
ฮะ
7,500 จ้าง
7,500 เหมาปลูกกล้วย
ฮะ
มากไหม
ไม่ มันปลูกกล้วย เพื่อมึงขุดเดี๋ยวมันหรอก มึงต้องมึงขุดอะไร มึงอยู่นี่ขุดมา จึงจ่ายดู เอากล้วยปุ๊บ
อ๋อ ขุดหลุมก่อน
มึงต้องปลูกกล้วย ต้องแต้ว
อ๋อ
แค่บ้านจอง
อ๋อ กี่ต้นได้กล้วยอะ
หลายเลย
อันนะ
งานจัง งานก็อ้วน มันงานเดิม มันงานจัง
โอ้ย หานานจังเอาหว่างนี้
โอ้
อันนะ
โอ้
หวาน แต่วันนั้นยังเบี้ยกันนะเจ้าหว่างนี้
ไม่ได้
<laughs> แล้วไอ้หวานมากแล้วไม่เบี้ยเลยแล้ว
มาไม่ได้เลย มาก มันแก่
อ๋อ หวานมากแต่มันเจ
ถึงจะบ้านมากอันนั้น กูบอกว่ามันจะไม่ได้ ไม่ได้เลย มามากอันนี้เลย ตาย
เออ ถึง
ถึงก็มาไม่นาน ก็มากันนี่อะ คือว่านี่ ว่าชื่อ ไปกู้ก็เจ็ด ป่ามาจุ่ม
ปลูกกล้วยเสร็จป่ามาจุ่ม
ว่าไม่ได้ทำที่
อะไรไม่ได้เติมที่
ขุดหลุม
ขุดหลุม ไม่ได้ทำอะไรนะ
ขุดหลุม
นั่นน่ะ ไม่ได้ขุดหลุมที่วันนี้ อ๋อ
ถึงวันนี้กูน้ำแห้ง คือว่าชื่อไม่ทำ
น้ำไม่แห้ง แรกคืนกับแรกวาซืนไม่ได้ทำ เอา ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
คือว่าเย็นไม่ทำ
เย็นไม่ได้ทำ วันไหนวันนี้ ถึง
คือว่าชื่อไม่ทำ วันนี้ว่าฝนตก
วันนี้ฝนตก เดี๋ยวถึงเดี๋ยวได้ทำตัวใดมั่งกันนั่น
ก็ดีแล้ว
<laughs> เออ
มึงทำไม่ได้อะ
เออ พักผ่อนมั่ง
ถึงแต่ว่าถ้ามาอีป่ามันกัน ว่าป่าไม่ได้
ป่าใคร
ป่าว่าอยู่ไอ้เอ้ย ไอ้เอ็ด
อ๋อ
มันคุ้มกัน
อ๋อ ถึง อ๋อ มันขุดหลุมกัน ถึงกันเคยเหมาอ่ะ พระเอกเหมาเองเหรอ
เหมาเอง
พระเอกเหมาเอง 7,500 ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วย
มาตัน
ปลูกกล้วยมั่ง ปลูกพร้าวมั่ง
อ๋อ ปลูกกล้วยมั่ง ปลูกพร้าวมั่ง ตอนนี้ปลูกไปได้หลายต้นแล้ว
คอกวัวมั่ง อันนี้มั่ง
คอกวัวกัน ทำงานคอกวัวกัน ทำไร โกยขี้วัวหรือ บ้านเปือ ส้มวัว หรือส้มวัว
คอกวัว
ส้มวัว ฮะ ส้มวัว ปาดวัว จริงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันนะ ที่พ่อมันอยากเจอกัน
อ๋อ เรื่องเล่นเล่นนะ
ไม่ คอกวัวมันนี้มานั้น
อ๋อ ครับ ครับ
ถึงจะเอาไม่ทำ
ส้มคอกวัว
ตัวน่ะแม่อยู่หนูแม่
นั่นนะ
อยู่หนูจัด
ไอ้จ้า ป้านจริงงานลุยว่างนี้จัด ในปกเบี้ย ปกเบี้ย ไม่ดีว่าโบจังหวะแม่ ยนะ อ๋อ รถถีบล้อบัด ใส่มันถูกอะไรอะ
ล้อมันแข็ง
ล้อมันแข็ง มันไปเหยียบอะไรอะ มันรั่วไหมอะ
ล้อมันแข็งก็ไปรู้กัน มันตาย มันตาย ต่อใกล้กว่าไม่ได้
นั่นนะ
ก็มึงล้อมันบัดไป
อันลาถีบดีๆ แต่นะ เพื่อว่าใช้ไฟมันลัดวงจร มันอี
ไม่ จ่ายสวิตช์เลย
จ่ายสวิตช์เลยนะ
เออ มา ถ้าว่าตัวนี้ไม่จ่ายสวิตช์ก็ตัวนี้ตายเลย
นั่นนะ
จบ พอว่าตัวนี้จะว่าไม่ตาย โอ้ย ไม่ใช่หรอก
อันใครทำให้ ใครทำให้ระบบไฟฟ้า อันใครเดิน ใครเดินสายไฟให้
ก็เอง
ทำเองเลยเหรอ โอ้ เก่งบุตรี
เอ้ย เอาละ ไอ้ไก่กว่านี้กูทำเองมา
จริงจังจังเล่นว่านั่น
กับพ่อเอ้ย เจ้าไอ้นี่ เออ
ครับ ครับ
มันคือยังก็เลยอะ
เออ
ยังไงเนาะ
อะไรนะ เปลี่ยนยาง 300 วาเลยวันนี้ ทางในทางนอก
ทางนอก แหม แหม นั่น เมื่อกี้
เออ เออ ครับ ครับ เออ ไปเล่กับไป ไป ชาติ นี่ เออ เนี่ย มาเล่แล้ว
นั่น
โอ้
กัน มันเป็น ตั้งเก็บ ตั้งงอกัน
อ๋อ เปลี่ยนยาง
ตั้งกบไม่เลย แต่นี่แต่ยังไม่เลย
30
ตั้งเก็บ
เบ็ดเหล็กเดียวว่า 300
ก็ว่าจริง
เออ เอาเข้าไป
เราระเบิดตุ้ม
นั่นนะ
โอ้
โอ้ยา ใส่ระเบิดอะ ถูกหมดเด็กเหรอ
ไม่ ยังระเบิดก็ไม่เอ
อ๋อ
แกบอก แกบอกอาทิตย์
นั่นนะ
จะงงง
ไปหน้าลุงอ่านกับลุงอะ ไปหาซื้อนู่นซื้อนี่กินกันแล้วไป
ไม่รู้ไป
อีไปเดี๋ยว
ไปได้เยอะ ยังไม่รู้จะอะไรกัน
ไม่เอ้ย ไปนั่งเล่นกับลูกสาวเรา จริงเหรอ นั่นนะ
ไป
นะ ไปนั่งเล่นอะไรกันนะ โอ้ ลาว มาไปนั่งเล่นกันว่าลือในลาวลุงฟัง
คิดถึงมา
นั่นนะ
เออ
จริงเหรอ อากี่คนน่ะ ลุงไปกันได้ไหม อ่ะ ลุงไปกันได้ไหม ฮะ ไปรถลุงเลยตัวเดียว
ก็ไป
<laughs> ปาด
ไป ไป
ไปหน้าลุงอ่านก่อน ไปซื้อนุ่มซื้ออันนั้นกินกันก่อนเดี๋ยว
ไม่ เราไปอยู่เลย
นี่ลุงดับยกไปข้างนอกกันนะ ลุงเตรียมเปล่าเลยเดี๋ยว
มันไปไปอ่ะ
เอาลุงอีไปตัดผมถึงอีไปหน้าโรงงานกัน ถึงอีแวะไปหาเพื่อนกันตัวเดียว
ถึงไปเลย
การเนี้ยลุงดับอีออกไปจากบ้านพอดีเลยเดียว ถึงกะเห็นพระเอกมาแล้ว ก็เลยนั่งคุยก่อน
เรามาไปไหน
ใครอ่ะ
เรา
ครับ ไปไหน
อ๋อ ไปงานศพ
ใครไปงานศพ อ๋อ
มาที่เดี๋ยวนี้
เออ เอา รู้แล้ว รู้แล้ว ไปงานศพมัน
อีว่าเอิม
ครับ
ก่อนว่าชื่อ กูป่ามาตรงวัดถูกจัด รบมาก็แย่ ว่ามึงยังเหนื่อย ยังเยอะว่า รบ
นะ
เดี๋ยวว่ายังตื้อเปล่า
ครับ
เดี๋ยวจะมาเก็บ
เอ้ยเลย เอ้ยเลย
อยู่ในวัด
เอ้ยเลย
ป่ามาตุ่ม
เอ้ยเลย เล็กเดียว เอ้ยเลยครับ เวียนหน้าบ้านล่วงรอบเล็กเดียว ถึงกาตอนเลี้ยวกลับมากาว่าเลยแวะเข้ามา
เดินเรา มา เราไม่ได้เรียกกี่กันนี่ว่าเจ้า เราว่าเจ้าว่ามันนี่
อันนะ ป้านเลยไปนั่งเล่นลูกสาวลาวเรื่องว่า ไป เดี๋ยวหลวงไปกันเลย เดี๋ยวซื้อหนมไปนั่งกินกับลูกสาวมั่งเดี๋ยว
ก็ไป
นะ เดี๋ยวหลวงซื้อให้สักถุงเดี๋ยวถึงตา
เจ๊อะ
ไอ้ยะ เสียเวลา
ว่ากูเจ๊อะ จริงเลยไปเองนะคะ
ฮะ
ที่ลูกสาวไป
ที่อะไร ทำนาคาเองยัง
นาคาตาย
<laughs> ไม่เลยของเองตา มองลงแม่เลย นาคาตาย เห็นมาพวกอยู่
พวกมาก็เจ็บนะ
<laughs> แล้วถึงไปไหม ลงหน้าโรงงานกับหลวง ไปซื้อหนมกินก่อน
เมื่อกี้วันนี้
เออ
ก็ยังช่วยเลย
รถถีบ มือพาไปกันก็ได้
มาเราตะวันเดียวนะ
ไปจอดตรงนู้นเดี๋ยวหลวงไปฝากไอ้บ้าน บ้านปานได้แต่เดี๋ยว
เมื่อวันนี้วะ
ปันปือ
ไปเยอะวันนี้ว่าเราก็ไปบ้านเราสักกูไปก็ไม่ให้กูคนว่าจะ
ฮะ
ไปนี่ก็ได้กู
เดี๋ยว เอาเจ๊ๆ อีกกวางไม่ทัน
ไปก็ไม่ได้กูคน
ชอบ
ป่ามาตรงไอ้เจน
อ๋อ ถึง
ดูโอ โอ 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 รู้พล
ป่าชอบไอ้บ้านใครเนี่ยทีนี้
ไม่ยายนู้นกี่ก็เยอะ
ไม่พลือชอบนุ้ยนะ
ก็เยอะก็ว่าเต้า
ไม่ชอบนุ้ยก็ว่าพลือแต่
ก็ว่าจริงไง
เอามาเอาบ้านหลวงเลย หลวงให้ราคานุ้ยแต่เดี๋ยว
มาก็เยอะก็ว่าคิดมากันเนาะ
อันนะ
ก็คิดมากัน
ไม่นี่ ไอ้ยะ เอาหลวงให้เบี้ยว่ากันนะเนาะ เดี๋ยวหลวงลงเบี้ยให้ เอาให้ดูลาว เล่แล้วตุลามาจังอู้ แต่ว่าหลวงเดี๋ยวไปรับไปส่งมันไล่เรื่องเจ้หลวงเลยนะ เอาหลวงให้เบี้ย เอาไม่เบี้ยเพลงนะ เอา 20 บาทพอนี่นะ
ได้ ได้